สวัสดีค่ะ kanmagic นะคะ วันนี้นะคะจะมีหัวข้อนะคะที่จะมาคุยให้กับทุกคนได้นะคะ เสริมกำลังใจให้ตัวเอง เวลานี้ค่ะในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ท่านเองคิดกับตัวเองยังไงบ้างนะคะ บางคนนะคะติดแงกว่าเอ๊ะเราจะไปทำอะไรนะคะ เราจะทำยังไงต่อไปกับชีวิต เราจะเดินหน้าเราจะถอยหลังนะคะ หรือว่าเราจะทำอาชีพอะไรในช่วงที่ทุกอย่างเนี่ยมันติดมันขัดไปหมดแบบนี้kanmagic อยากจะบอกกับคุณนะคะว่าวันนี้นะคะคุณจะทำอะไรนะคะได้หมดนะคะ มันอยู่ที่ว่าคุณนั้นนะคะมีความถนัดในเรื่องอะไรชอบในเรื่องอะไร และที่สำคัญก็คือว่าถ้าคุณนะคะคิดว่าในสิ่งนั้นเป็นไปได้คุณทำได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าสิ่งสิ่งนั้นนะคะฉันทำไม่ได้คุณก็จะทำไม่ได้จำไว้นะคะว่าตอนนี้นะคะสมองของคุณสัมพันธ์กับจิตใต้สำนึก คุณคิดสิ่งใดคุณได้สิ่งนั้น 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 เพราะฉะนั้นkanmagic อยากจะบอกกับคุณว่าทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ขึ้นอยู่กับจิตใต้สำนึกของคุณ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำอะไรได้ คุณจะทำได้ในสิ่งนั้น เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็มาพบกันในคลิปหน้าkanmagic I love you ค่ะ